รวมไทยสร้างชาติพันปลือจ่า แตกแล้วเหรอ ไม่ที ไม่ที ยังไม่แตก ยังไม่แตก กำลังจะแตกอยู่ ตอนนี้มีปัญหาในพรรคพอสมควร รวมไทยสร้างชาติมีปัญหาในพรรคพอสมควร พอไร้ซึ่งผู้นำพรรคตัวจริง ชาติมีปัญหาทันที ถูกไหมอะ ไร้ซึ่งพลเอกประยุทธ์ ชาติเหนื่อยเลย พีระพันธุ์นั่นนะ พีระพันธุ์เหนื่อยเลย พีระพันธุ์เขามาสายการเมืองเลยนี่ เขามาสายการเมือง ถึงอีกสายหนึ่งที่มีอิทธิฤทธิ์ก็คือสายนี้แหละ สายอะไรเขาเรียก สายที่รบกันอยู่นี่ สายนายทุน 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 ในรวมไทยสร้างชาติมีสองสาย คือหนึ่งสายการเมือง สองคือสายนายทุน แต่ทั้งสองสายนี้มันอยู่ภายใต้พลเอกประยุทธ์นะ มันไม่ได้รบกันเลย มันไม่มีปัญหานะ เพราะพลเอกประยุทธ์แกชัดกันในพลเอกประยุทธ์ นายทุนก็นายทุนนะ แกไม่กลัวเลยพลเอกประยุทธ์ นายทุนแกถือว่าแกมีอิทธิฤทธิ์นี่แหละ ถูกไหมล่ะ แกคุมได้นี่แหละ แต่ว่าพอว่าไม่มีพลเอกประยุทธ์ตรงนั้นในปัญหาใหญ่อะทีนั้นนะ ข้างการเมืองข้างนายทุนมันรบกันเนี่ย มันชิงพรรคกันในเน้น ปัญหาใหญ่มันก็คือเขาชิงพรรคกัน เขาชิงพรรคกันตอนนี้นะ ถ้าแหลงภาษาบ้านๆ คือนายทุนก็ต้องการที่จะรวบรวมไทยสร้างชาติไว้ในมือนะ ถึงข้างพีระพันธุ์เขาไม่ยอมแล้วเขา ถูกไหมอะ เขายอมซอยอะ เขาไม่ยอมอยู่แล้วเรื่องยอมมันนะ ถึงงั้นในที่เขาได้มีปัญหาเพราะอะไรล่ะ น้ำมันเพนั้นที่ลาออกกันของนายทุนเพ สุภัทรพงษ์อะไร แล้วก็สาวนั้นที่ว่าออกก่อนเล็ก 2 อาทิตย์ที่แล้วนะ ผอ.พรรคไหมอะ สาวนั้นนะ สาวนั้นบินก่อนเพื่อน สาวนั้นบินก่อนเพื่อน ตอนนี้ขวังนายทุนในรวมไทยสร้างชาติถอนกำลังไปพอสมควร แต่ยังมีเลยแหละ ลุยเลย มี นายทุนเขาจะหาหัวใหม่ลาแหละ ถ้าว่าหัวนี้ออกเสียนะ ชุดทางการ ชุดวิชาการนี้ออกเสียก็เขาก็ส่งคนใหม่ไปลา ออก เขาไม่ใช่ส่งเลย เขาไปคุยกับคนที่อยู่ข้างในนั่นนะ เขาดูว่าใครพอมีอิทธิฤทธิ์มั่งกันนะ เขาจะไปอยู่ข้างหลังแล้วก็ให้เผชิญหน้ากับเนี่ย พีระพันธุ์ ไม่แน่อะ ไปอยู่ข้างหลังนู้นซะแล้ว ตอนนี้นะ เลขาพรรคกันนะ เอกนัฏ พร้อมพันธุ์นั่นนะ เห็นไม่ค่อยเดินตามหลังกันซะแล้วหว่างนี้ เห็นไม่ค่อยเห็นเดินคู่กันซะแล้วนะ แต่ก่อนก็อยู่กันอยู่เบอร์ นะว่ามีปัญหาซะแล้ว ไม่รู้ว่านายทุนไปหยบคุยหลังบ้านกับเอกนัฏ พร้อมพันธุ์ใช่ไหมนะ ถ้าเอกนัฏ พร้อมพันธุ์ตรงนั้นบวกนายทุน เอา ถ้าสู้กับพีระพันธุ์ร้อย รบกันมั่วหมดแล้ว ถ้าป่านนั้น เดากันแต่ว่านะ เดาตรงอันนี้ ไม่แน่หลายเรื่อง สุชาติ ชมกลิ่น ไม่รู้ไปในนามใครวะเธอ ในนามนายทุนหรือในนามพีระพันธุ์วะ นามใครวะ สุชาติ ชมกลิ่นวะ สุชาติ ชมกลิ่นตรงนั้น ถ้าไปสายการเมืองสายพีระพันธุ์ตรงนั้น สุชาติ ชมกลิ่น แพ้เพ สส. ถ้าไปสายการเมืองน่าจะไม่ได้ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นต้องไปสายนายทุนหัว นายทุนหนุนหลังหัว นายทุนให้เป็นในนี้ไหมวะ คีย์แมนวะ ไม่แน่อยู่นะ ไม่แน่ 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 วันที่สุชาติ ชมกลิ่นประกาศทำท่าย้ายไปภูมิใจไทยว่างั้นนี่แล้วยังอะ พอเริ่มมีข่าวปั๊บ อยู่สักพักแกออกมาสัมภาษณ์เลย แกออกมาสัมภาษณ์เลยว่าไม่ แกไม่ย้าย แกอยู่นี่ ไม่แน่วันนั้นนายทุนเห็นโอกาสแบบนี้นะ เห็นสุชาติ ชมกลิ่นทำท่าบินนั่นนะ ไปอยู่หลังสุชาติต่อเดี๋ยวยังเบี้ยยังไร สุชาติอาจจะออกฤทธิ์ได้เลย ถูกไหมอะ ถูกไหมอะ แต่ว่าไม่แน่อยู่ สุชาติ ชมกลิ่นอาจจะไปข้างนายทุน ร้อย ตะบันร้อย เหนื่อยนะ แต่ว่ารวมไทยสร้างชาติเหนื่อย ถ้าว่าเดินหน้าเข้าสู่การเลือกตั้งเหนื่อย ข้างพีระพันธุ์เหนื่อย ถ้าไม่เบี้ยอุดหนุนมั่งเหนื่อย ถูกไหมอะ ถ้าเขาแบ่งกันแบบนี้ เดินหน้าเข้าสู่การเลือกตั้งกัน เขาตายกับตายอยู่แล้ว ถูกไหมล่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่สามัคคีกันนั้น รวมไทยสร้างชาตินั้นเหนื่อยมาก นี่เอ๋ย ถูกไหมอะ อมถูกแล้วไม่ถูกเปลืมถูกอยู่แล้วเรื่องถูกกันนะ นั่นในรวมไทยสร้างชาติ แต่ถึงวันนี้ วันนี้นายทุนนั่นนะ แหลงเรื่องนายทุนล่ะ วันนี้นายทุนนั่นนะ ไอ้นายทุนนี่มันจะบินไปหาคนที่มีอำนาจสูงสุดเสมอ เอาปะนะ นายทุนนั่นนะ เขาจะบินเข้าไปหาคนที่มีอำนาจสูงสุดในประเทศเสมอ และตอนนี้ก็คือนายกทักษิณ อ๋อ ตอนนี้คือเพื่อไทย ตอนนี้คือเพื่อไทย แกบินไปหาเพื่อไทยแล้ววันนี้ผมเชื่อแบบนั้น ถึงแกบินไปไม่เปล่านี่ ในส่วนของการควบคุมรวมไทยสร้างชาติ แกก็ไม่ยอมปล่อยดู นายทุนนั่นนะ แกไปไม่เปล่า แกไม่ยอมปล่อย แกกะจะรวบรวมไทยสร้างชาติไว้กันนั่นนะ โดยผ่านอันนี้เอกนัฏ เอกอะไรแบบนี้นะ สุชาติอะไรแบบนี้ มันไม่ว่ากูมั่วละวะ <laughs> ผมแหลงมั่วเดียวกัน ไม่ใช่จริงที่แหลงเล่นๆหรอก เผื่อมันถูกอะไรแบบนี้นะ ไม่ใช่ใส่ร้าย แต่ว่านะ คือเดา เราเดามั่งแหละ เราประชาชนล่ะนี่ ถูกไหมล่ะ ไม่แน่อยู่ เห็นเอกนัฏ พร้อมพันธุ์สัมภาษณ์แปลกๆ ยังหว่างนี้ สายตาลุกหลิกลุกหลิกยังเวลานั้นนั่นนะ ใจหนึ่งก็เกรงใจพีระพันธุ์ ใจหนึ่งก็ นี่คือทางที่ดีที่สุดอะไรแบบนี้นะ มันหลายเรื่องเลย เน้นการเมืองถูกไหมอะ แต่วันนี้นายทุนบินไปคุยเพื่อไทยแล้ว ผมเชื่ออย่างนั้น ผมเชื่ออย่างนั้น อ๋อ นายทุนก็อยู่ไม่ได้ เน้น นายทุนก็อยู่ไม่ได้ ถ้าอยู่ตรงข้ามรัฐบาลตายกับตาย เอาแบบนั้น รัฐบาลออกนโยบาย กับตาเหลือกต่อเลยนายทุน ถูกไหมล่ะ นโยบายมันคุมได้ มันนี่ทำให้นายทุนรวยสักเท่าไหร่ก็ได้ รัฐบาลออกกฎหมายเอื้อนายทุนสักกระจบนี่ถูกไหมล่ะ เพราะฉะนั้นนายทุนจำเป็นต้องอยู่รัฐบาลนี่ นายทุนนี่ถูกไหมล่ะ ไม่ใช่อยู่รัฐบาลอย่างเดียว ต้องไปอยู่คนที่มีอำนาจสูงสุดของรัฐบาล นั่น นายทุน นั่น นั่น นายทุนก็แบบนั้นหน่อยเลยนี่ ถูกไหมล่ะ นั่นไง การเผชิญหน้ากันระหว่างนี้เลยนี่ ระหว่างข้างนายทุนนะ ตอนนี้มันมีอยู่สามข้างไอ้ตอนนี้นะ ที่มีอิทธิฤทธิ์ในประเทศเรานะ ก็คือข้างประชาชนนะ หนึ่งคือข้างประชาชน สองข้างการเมือง สามข้างนายทุน สามข้างนี้มันเผชิญหน้าอยู่ตอนนี้นะ สามข้างนี้การเมืองเราอะนะ ภาพรวมภาพใหญ่ๆนะ เป็นการเผชิญหน้าระหว่างสามขั้วนี้นี่ ขั้วประชาชน ขั้วการเมืองนี้ ขั้วนายทุน สามขั้วนี้ก็เผชิญหน้ากันอยู่ ถ้าวันไหนประชาชนมีอิทธิฤทธิ์มากกว่านายทุนก็ว่าไป ถ้าวันไหนนายทุนมีอิทธิฤทธิ์มากกว่าก็ว่าไป ข้างการเมืองเป็นเครื่องมือ ถูกไหมอะ ไม่ใช่เนาะ แน่นอนถูกต้อง มันจริง การเมืองเป็นเครื่องมือในการพาไปจริง มันการเมืองอยู่ตรงกลาง นายทุนอยู่บน ชาวบ้านอยู่ล่างนั่นนะ เราเลือกการเมืองไปถึงการเมืองมันวิ่งไปทางไหน ตรงนั้นเนี่ยน่าคิด ถูกไหมล่ะ ตรงนั้นน่าคิด โอเค จบข่าวแหลงมั่วนัดออกไปเลยว่ากู ไม่เบลอนะ ออกไปไกลสักนิด ไม่เบลอ ไม่รู้เรื่องอะไรเล็กๆ เดี๋ยวที่ถามมาตอนแรกถึง แต่แบบว่ามันไปไกล มันหยุดไม่ค่อยได้นะ พอติดเครื่องแล้วถึงลืมซะแล้วว่าถามอะไรเล็กเดียว ไม่เบลอก็ตอบทีหน้าละ เอา ปานนั้นวะ ไม่เราได้นึกแล้วกันกู